เสียจักบาทนี่เสียจักบาทแล้วเนี่ย
ยี่สิบ
บ่เสียบ่บาท
ยี่สิบ
นี่ยาย
ใส่นางโตสูงสูงหุ่น
อำเภอเขาสั่งมาว่าให้ถ่ายรูปหนึ่งนิ้ว
แน่มึงกล้องแล้วก็ยิ้มงามๆเนี่ย
วัดอีหน่อยมันยังว่าบ่ได้มันทั้งบ่ มึงมึงต้องให้อีหน่อยมาทายอีกเด้อ
แพ้แพ้ขาออกนี่แหละยกนิ้วว่าหันยก
เอาผ้าแตกมาไหมบ่
ถ้ามาไม่ก็รู้ออก
เอาถ่ายรูปหนึ่งนิ้ว
เอาขาให้เออ
ถ่ายรูปหนึ่งนิ้ว
เอาสองนิ้วบ่ได้
เออสองนิ้วสองนิ้วได้ บ่แม่น ทางอำเภอเขาสั่งไว้เอานิ้วเดียวเอานิ้วเดียว
เอาไอ้ไก่ต้าเนี่ยนี่ไก่ไก่
ยิ้ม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 
เออคือ
เอาเอาทาสอนเนี่ยทาสอนสองนิ้วสิ
เอาสองนิ้วสองนิ้วมันนี่รูปสองนิ้ว
สองทางเลย
พอแล้วกูบ่มีเงินให้มึง
บอเงินบอเงินเอาลูกสองนิ้วบอเงินเออเออสองนิ้วแท้สองนิ้วแท้ อ่าอ่าโอเคโอเคยายโอเค
เราขำข้างเลยเว้ยไม่เราขำข้างเลยเว้ยเรา
เฮ้ยเมาเหล้าคนหากูได้
เมาอยู่อ่ะตะกี้เอาเถอะ
เมาเหล้าอยู่นี่เลย
ทายไหมกับทายไหมกับเสือแล้วปิดตัวเหมือน
เย็นเย็นนะ
เออแม่นแล้ว
โอ้ย
เอาล่ะเลย
แน่นเหรอเรามา
แค่นี้แหละแปดสิบแล้วสอง
เป็นหกสิบ มันตายหลายหลายเรือดิ
ตายแล้วแฟนเหมือน
เอารูปดูเอาเอา
เขาว่ากูงงเขาเลยตัวกูอีหน่อยว่า
ให้เราว่าเจ้างูเจ้าสลายที่ไหน
เขาว่าเจ้าเป็นบ้า
เอารูปนิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งเอาไหม
เออเอาลูกสองนิ้วลูกสองนิ้วลูกสองนิ้ว อ่ะโอเคยาย
ก็จะไปเริ่มหมาก
ยายเบื่อมาช่วยส่งมาเพื่อให้เด้อ
เออ
โอเคโอเค
เอารูปเก่ากูมา
ลูกเก่าใส่ได้อยู่ลูกไม่ตัวนี้มันใส่ไม่ได้
กูตาย
กูว่ากูสิบ่เฮ็ดกูสิเพิ่งเฮ็ด แต่ว่ามือกูจะไปกูสิเฮ็ดเดี๋ยวกูไป
เอาโอเคเนาะ
แล้วว่าให้กูเบิดถือเลย
จ่ายสิบล้านพอแล้วพอแล้วหกสิบขึ้นกูนี่แหละ
ขึ้นแปดสิบขึ้นขึ้นให้เอา
ร้อย